I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป่าปอน PG นะครับเนาะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกมอะไรวะเขาเรียกเกมอะไรผมไม่แน่ใจนะแต่ก็มีคนขอมาสองคนนะครับสำหรับเกมนี้เนาะวันนี้ก็มาเล่นตามคำขอคนดูนะครับเนาะอ่าคนแรกก็บอกว่าเกมอะไรวะประหลัดประหลัดหญิงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแล้วก็อีกคนก็บอกว่าเกมสาวอำเภอนะครับนะอ่าโอเคนะครับอ่าไปไม่รู้ว่าเขาเรียกเกมอะไรนะใครรู้คอมเมนต์มานะครับสาวอำเภอหรือว่าประหลัดหญิงนะครับนะอ่าไปไม่พูดเยอะนะครับวันนี้ผมก็จะมาซื้อฟีเจอร์ให้ดูแล้วกันเนาะก็ปาทุนมา เจ็ดพัน กว่าแล้วทุกคนนะจริงไปก็ปา เจ็ดพัน นะฮะมันมีเศษอยู่นะครับอ่าโอเควันนี้ก็จะมาเทหน้าตักเลยนะครับมาจัดหนักไปเลยเมื่อคืนก็โดนเกมอะไรวะอ่าต้นไม้อะไรสักอย่างนี่แหละเออเมื่อคืนนะครับผมก็โดนเกมต้นไม้อะไรสักอย่างนี่แหละก็เป็นเกมต้นไม้ต้นมะม่วงร่วงหน้าบ้านนะใครยังไม่ได้ไปดูก็ฝากไปดูด้วยแล้วกันก่อนหน้านี้นะโดนนะฮะวันนี้มาเกคันหน่อยแล้วกันนะครับไปขอซื้อเบสสามสิบไปเลยก็เกมนี้นะครับต้องเน้นอ่า combo นะครับ combo ต้องไหลไหลแบบว่าสองสามไหลเพราะว่าตัวคูณมันก็จะคูณตัวคูณนึกออกไหมตัวคูณคูณตัวคูณเออไปก็เท่ากับว่าเราเริ่มที่คูณแปดนะครับแปดแล้วก็ไปสิบหกเลยสิบหกก็ไปสามสองเลยนึกออกไหมสามสองก็ไปหกสิบสี่ประมาณนี้นะก็ต้องเน้น combo นะอย่างที่ผมบอกไปนะครับโอเคไม่มีมาว่ะ <laughs> อ่ะโอเคเอาว้าวรัวๆนะครับเฮ้ยเอาดีๆนะโอ้โหเต็มกาลาเบลดูทรงแล้วเนี่ยไม้แรกเลยเหรอเอาแต่ไม้แรกเลยเหรอฮ่าเศร้าจัดอือหือแบบนี้หมายความว่าไงเฮ้ยลองแต่ไม้แรกเลยเหรอทุกคนอ่ะไปโอ้โหหัวร้อนเลยอ่ะมาโอ้โหอะไรวะซื้อไปสองพันกว่ามาว้าวแรกโอเคภาคไม่สนุกเลยอย่างงี้มาอย่างงี้โอ้โหดูเฮ้ย โอ้โหเกิน เออซ้อนมาหน่อยแม่ คือถ้าไม่ซ้อนนี่น้ำตาไหลจริงๆไม่รู้ซ้อนมันจะมาหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหดูว่าว ดูมันว่าว โอ้โห ไม่ได้ทั้งไม้เลยนะทุกคนนะอือหือเต็มกาลาวิดู โอ้โหอะไรวะเนี่ย เข็มจัดนะฮะมาผิดเวลาหรือเปล่าวะเนี่ย บ่ายโมงกว่านะครับ โอ้โหเรียบร้อย ถ้าจะว่าวขนาดนี้นะ โอ้โหเต็มกาลาเบล โอ้โหถ้าไหลต่อได้อยู่นะแต่มันไม่ไหลต่อเอาโอเค อีกหกหมุนนะครับ โอ้โหดูว่าวน่ากลัวจริงๆไม่รู้ว่าเป็นเบ็ดเบ็ดสูงหรือเปล่านะมันเลยดูดเรานี่อย่างนี้ดูแน่นอนนะครับ โอ้โหขนาดว่ามาซ้อนนะทุกคนเต็มกาลาเบลไหมล่ะ <laughs> โอ้โห งงเลยนะครับ อืม ไหลหน่อยเถอะไหลหน่อยเถอะ มันก็จะไหลแค่สอง combo นะมันเพราะว่ามันก็ถ้าไหลเยอะนะครับมันก็ตัวคูณมันจะสูงขึ้นนะมันก็เลยไม่ combo สักเท่าไหร่นะสำหรับเกมนี้นะ โอเค ลดดีกว่าไม่ไหวนะทุกคนนะผมว่านะ เอาไปสองพันสองร้อยห้าสิบพอ ขนาดมันมาซ้อนนะโอ้โห เต็มกาลาเบลนะครับ ขนาดว่ามันมาซ้อนให้หรอนะเนี่ย โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ กัดฟันสู้เลยจริงๆ โอ้โห ว้าว เออ ถ้ามาดอกนี้โอเคอยู่โอเคอยู่ อือหือถ้าไหลอีกรอบหนึ่งโอเคเลย โอเค มาขอกำไรสักหน่อยก็ยังดีเต็มมา คือถ้ามันมาอย่างนี้ก็โอเคอยู่นะไหลไปหน่อยเออมาอย่างนี้โอเค อีกรอบนึงอือหือ คือถ้ามันมาอย่างนี้อ่ะมันก็โอเคอยู่นะตั้งแต่ไม้แรกเอ้ยไม่ใช่ตั้งแต่ไม้แรกดิไม้เมื่อกี้นะ เออ อ่ะอีกห้าหมุนนะครับถ้ามันมาอย่างนี้บ่อยๆก็โอเคเลยนะ โอ้โหเกือบขิด อ่ะโอเค โอ้โหบทว่าวมันก็ว่าวน่ากลัวนะครับสำหรับเกมนี้นะอ่ะโอเคไป ขอย้ำเบ็ดสี่สิบมีไหม อ่ะขยับหน่อยแล้วกันนะครับไป หยุดไปเลย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เสี่ยงมากนะมาอย่างนี้นะ <laughs> ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะ เพราะใครอยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับก็ลงคลิปทุกวันนะครับก็เป็นช่องเกม PG ของผมเองนะครับ ผมท้องเลยไม้เมื่อกี้อ่ะไม้เบหน้าสิบอ่ะโอ้โหขนาดว่ามันมาซ้อนนะโอ้โหยังโดนเลยอ่ะ ใจแป้วเลยนะเมื่อกี้อือหือ คิดเอานะทุกคนนะขนาดว่าซ้อนนะ <laughs> ยังขาดทุน โอ้โหเอาเรื่องอีกสามหมุนมาขอจะเจมเจมสักหมุนหนึ่งเหอะ โอ้โหว้าวเยอะมากนะครับเกมนี้ อือหือ ดู ดูดูดู เสียดายว่าวเยอะมากนะครับ อ่ะไหลไปอุ้ยหมวกเต็ม เต็ม ก็เท่าที่สังเกตนะครับก็จะมีแค่สอง combo แล้วทุกคนนะอย่างมากก็แค่สาม combo นะครับเพราะว่าตัวคูณมันยิ่งสูงมันก็เลยไม่ combo ต่อนึกออกไหมเออ อ่ะไปจัดเบรหน้าสิบไปสักไม้นึง วัดกันไปเลย มา <coughs> ถ้าไม่แตกก็โดนแน่รอบนี้โดนยับยับเลยแหละถ้ามันไม่แตกนะ เอาว่าวไปสองนะครับใจคอไม่ก็ดีแล้วจังหวะนี้ว่าวไปสามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สี่ปานพอยเต็มกาลาเบลอีกแล้ว อือหือเต็ม โอ้โห โอ้ย เต็มกาลาเบลนะครับ <laughs> อือหือ โอ้โหเต็มสูบเอาเรื่อง โอ้โห ไปเบสสี่สิบนะครับ โอ้โหเรียบร้อย ผมว่าผมน่าจะโดนแล้วแหละเจ็ดพัน เมื่อคืนก็โดนไปล่าสุดนะเกมไอ้ต้นไม้นะขอพรนะ กับต้นมะม่วงหน้าบ้าน เออ เออเราต้องงี้ดิเออ แม่ <laughs> โอ้ยมาเบสสี่สิบนะทุกคนนะอืม โอเค ไม่ไปต่อดีกว่าจบมานี้หนีดีกว่าทุกคนนะก็ดีกว่าขาดทุนนะเออ โอ้โหเกือบไม่รอดนะ ว่าวน่ากลัวนะแต่ถ้ามันมามันก็โอเคอยู่นะแต่ถ้ามันว่าวมันว่าวน่ากลัวนะทุกคนโอเคไหมเต็มโจ๊ะไหลหน่อย โหไม่ไหลเมื่อกี้ก็น่าจะได้ตัวผู้ชายนะน่าจะแปลงสุดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ โอเคได้ เอ ต่อนะครับจังหวะนี้เต็มเต็มอย่าไหลไปครับ ที่เหลือคือกำไรแล้วแหละ โอ้โหโล่งเลยเหมือนยกหินออกจากอกอ่ะนึกออกไหม ถึงมันน่าจะแตกเยอะนะเพราะว่าผมก็พามาเจ็ดพันกว่าแล้วเมื่อกี้ ก็ดีกว่ามันโดนอ่ะ <laughs> โอ้โห เกือบเหมือนกันนะครับ อ่ะขออีกไม้ได้ไหม น่าจะจ่ายแค่นี้แหละ อ่ะโอเค โอ้ย หรือซ้ำอีกไม้เดียวไหม <laughs> พามาเจ็ดพันใช่ไหม อ่ะไป เอาเสมอพอนะครับ ยัง ยังมีความโลภเอาจริง <laughs> อ่ะโอเคมา ไม้นี้หนีเลยนะครับ โอเคไหมเออ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะขอคนละหนึ่งไลค์นะอุ้ย โอ้โห ไม่มีคูณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเด้อ อุ้ย โอเคได้อยู่อ่ะ ฮ่าโอเค เปิดหัวมาอย่างสวยนะครับ เอาซ้อนมาหน่อยก็ดีนะเบรกไม่อยู่นะครับ จังหวะนี้ อ่าไม่เป็นไร หยุด เออสด เต็มกาลาเบล เต็มกาลาเบลมา มันต้องแตกก็แหละ มันต้องแตกแหละจังหวะนี้บับเข้าไปสวยพี่สวย เต็มกาลาเบลเอา เอาเรื่อง โอ้โห ไม่มาอีกหมายนะวะดู ตัวผู้ชายนะครับ มาโคตรเยอะ อ่าโอเค มีลุ้นหน่อย โอ้โหมาแรกๆมาอย่างเกลือนะทุกคนนะ ยอมรับเลย หลังๆคือโอเคได้อยู่อ่ะ มาลุ้นกันว่ามันจะแตกให้เราหรือเปล่านะครับมานี้เนาะ แต่ก็ว่าวเยอะเหมือนกันนะฮะ โอ้โหว่าวเยอะอีกแล้ว เอาเอาเอาดีๆนะ <laughs> โอ้โหว่าวเยอะจัด เอ้ย เผลอๆจะขาดทุนมั้งเนี่ย อุ้ยได้หมวก เต็มไหม อ๋อไม่ได้นี่หว่า ตาลาย ตาลายนะครับเมื่อกี้ เออ เออ ไหลไปลูก อือหือ อ่ะอีกสี่หมุนนะครับ มาลุ้นว่าเราเราจะขาดทุนหรือเปล่านะ <laughs> เคช่องหนึ่งมา อือหือ มันก็จะไหลแค่สองคอมโบนะทุกคนนะถ้าที่ผมสังเกตนะ ก็สูงสุดแค่ประมาณหกสิบสี่นะ คูณไปถึงหกสิบสี่นะครับ โอ้ ขนาดมันซ้อนนะเนี่ย ดุเหลือเกิน น่าเห็นไหม มันก็สุดแค่สามสิบสองนะ เท่าที่ผมสังเกตนะ แต่ผมเคยได้หกสิบสี่แล้วก็ร้อยกว่าด้วยนะร้อยยี่สิบแปดนะ แต่ก็ไม่ได้สุดกว่านั้นนะเออโอเคมาก็ดีกว่าเกลือนะครับ ได้มานิดหน่อยนะครับนะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับ ทุกคนไม่ไปต่อดีกว่านะครับโอ้โหเสียวจริงๆนะครับ ทุกคนนะโอ้ยรอดหลุดหวิดนะ ก็ถือว่าตอนแรก เกลือมากนะครับ ทุกคน <laughs> หลังๆมาก็ถือว่าจ่ายโอเคอยู่นะครับนะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับสำหรับเกมนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะฮะใครอยากดูเกมอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มานะครับบ๊ายบายครับผมจุกรูเออ